จริงๆแล้วฉันก็ เห็นชีวิตคนอื่นเป็นแค่เกมที่ฉันเล่นสนุกเท่านั้น จนฉันได้มาเจอเธอนะ gorya เธอเป็นคนเดียวที่กล้าสู้กับ ฉัน
Firelight in the beautiful sea, I choose to be happy.
ทำให้ฉันต้องมา ย้อนคิดว่า ไอ้ที่ทำมาตลอดเนี่ย
You and I,
ถูกต้องจริงๆหรือเปล่า
we're like diamonds in the sky.
บางที ฉันก็คิดนะว่าฉันเข้าใจนายแล้วอะ
You shooting star, I see a vision of ecstasy.
แต่ไป ไปมามา ฉันก็ไม่เคยคิดจะเข้าใจนายจริงๆเลยสักทีอะ
When you hold me, I'm alive. We're like diamonds in the sky. I knew that we'd become one right away.
ทำไมเธอไม่เลือกฉัน ฉันจะไปโกรธเธอได้ไงฮะ
Oh, right away.
เธอเป็นคนเดียวที่ฉันรักนี่
At first sight, I read the energy of sunrise.
เพราะฉะนั้น รอฉันมั่นใจก่อนแล้วฉันถามเธอเอง
I saw the light inside shine bright tonight.
อย่าเพิ่งรีบตอบ
You and I were beautiful like diamonds in the sky.
ระวังหน่อยสิ เธอก็
Eye to eye, so alive.
น่ารักเหมือนกันนะวันนี้ ก็ได้แค่รอให้เธอรู้สึกเหมือนฉัน
We're beautiful like diamonds in the sky.
แต่เธอจะดื้อแค่ ไหนเธอก็ดื้อไปเลยนะ
Shine bright like a diamond.
เพราะไงฉันก็ จะรออยู่ดี
Shine bright like a diamond.
รู้ไหมเนี่ย
Shine bright like a diamond.
ของขวัญฉันนะ
From rise to the universe as we
เฮ้ยไม่มีได้ไง อะ ขวัญฉันนะ
ไม่มีใครบอกว่ามีหรอก
moonshine and belly. Free in the world, we never die.
ฉันเป็นคนที่แย่จริง
We're like diamonds in the sky. You shooting star, I see a vision of ecstasy.
เธอ คนที่ทำให้ฉันอยากกลับ ตัว ขำเลย
When you hold me,
ฉันอยากพิสูจน์ตัวเองว่า
I'm alive.
บอกแล้วไงมันสำคัญกับฉัน
We're like diamonds in the sky.
อะ ฉันเหมาะสมกับเธอจริงๆให้เธอเป็นคนที่ยอมรับฉัน
At first sight, I felt the energy of sunrise.
ไม่ใช่ปรมานัน
I saw the light inside shine bright
ห่วงแค่ไหนรู้วะเนี่ย แต่ถ้าเธอเป็นอะไรไปขึ้นมาแล้วฉันไม่ได้ช่วยเธอเนี่ย
tonight. You and I were beautiful like diamonds in the sky.
ฉันต้องรู้สึกผิดไปจนวันตายเลยรู้ปะ ขอเถอะนะ gorya ให้ฉันดูแลเธอได้ปะ
Eye to eye, so alive.
ต้องแต่งตัวอะไรขนาดนี้เลยเหรอ
We're beautiful like diamonds in the sky.
แต่ชมว่าหล่อก็ชม กันอีกกักทำไม
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.